สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวจริยาพรหงษา ปฏิบัติงานอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลธาตุน้อย อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี หน้าที่พนักงานทั่วไปค่ะ การทำงานของหนูเมื่อก่อนเข้ามาปฏิบัติงานใหม่ๆ ก็จะยังไม่รู้หน้าที่ แต่ทุกวันนี้ได้เรียนรู้และเริ่มปฏิบัติงานได้ดีขึ้น ลดภาระเจ้าหน้าที่ได้เพิ่มขึ้นค่ะ การที่บริษัทจ้างงานหนูมาปฏิบัติหน้าที่ก็ได้ช่วยให้หนูมีงานทำ มีเงินเก็บ หนูมาทำงานก็ได้ออกกำลังกายโดยการปั่นจักรยานมาทำงานทุกวัน ทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น การเก็บออมเงินของหนูทุกๆรอบเดือนที่ได้รับค่าตอบแทนจะแบ่งไว้ใช้ส่วนหนึ่ง และให้แม่เก็บเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวอีกส่วนหนึ่งค่ะ และได้ตัดแต่งกิ่งต้นไม้หน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลธาตุน้อยเพื่อความสวยงาม ในแต่ละวันนะคะ หนูเข้ามาถึงที่ทำงาน หน้าที่ของหนูช่วงเช้า ก็คือทำความสะอาดพื้น ปัดกวาดถู เพื่อความสะอาดแก่ผู้มารับบริการ หนูขอขอบคุณบริษัทโออิชิเทรดดิ้งจำกัดที่จ้างงานคนพิการ ทำให้หนูได้มาปฏิบัติงาน มีเงินเก็บออม และใช้จ่ายในชีวิตประจำวันในครอบครัวมีชีวิตที่ดีขึ้นมากๆค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายศรีถาจันเติบ ปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยบันทึกข้อมูล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลธาตุน้อย ตำบลธาตุน้อย อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีครับ เมื่อก่อนผมมาทำงาน ผมทำงานยังไม่เก่ง และมีเจ้าหน้าที่พนักงานอยู่โรงพยาบาล ช่วยให้ผมฝึกงานจนดีขึ้นและเก่งขึ้น ทุกวันนี้ผมก็ทำงานดีขึ้นมากครับ ครับ ผมจะพาไปดูงานที่ห้องผู้อำนวยการทำความสะอาดเก็บขยะให้สะอาดทำความสะอาดทุกวันให้สะอาดทุกวันเลยครับ ผมก็มาเก็บเอกสารให้ผู้อำนวยการบนโต๊ะทุกวัน แล้วก็บันทึกข้อมูลในคอมนะครับ เพื่อเป็นเป็นระบบทุกอย่างครับ ผมได้มาทำงานหาเงินเก็บออมเงินที่ทำงานมีเงินเดือน ผมก็ได้ใช้จ่ายอย่างอย่างสม่ำเสมอเวลาจำเป็น ผมก็เบิกมาใช้พอประมาณ และประหยัดแล้วยังเก็บไว้อยู่เพื่ออนาคตข้างหน้าครับ ผมขอขอบคุณบริษัทโออิชิเทรดดิ้งจำกัด และก็ขอขอบคุณพนักงานทุกคนที่ให้ผมมาทำงานอย่างคนพิการ ทุกวันนี้ผมก็มีชีวิตดีขึ้นครับ